แม่
แม่ฝันเห็น
แม่เป็นอะไรจ๊ะ
ใหญ่ๆด้วย
ไว้ก่อนไว้ก่อนนั่งก่อนสบายสบายก่อน อ่าแม่เป็นไร
แม่
เขาอีกเถิบมา
เจ็บปวดไปหมดค่ะขาเท้าก็บวม
ปวด ปวดมากี่ปีแล้ว
เท้านี่เพิ่งบวมได้สี่ห้าวัน
ห้าวันนี้เหรอ
ค่ะห้าหกวันไปหาหมอมาแล้วมันเป็นเหมือนก็
เขารู้ตัวว่าจะมานี่กี่วันแล้ว
หนูเพิ่งบอกเมื่อเช้านี้แล้ว
เพิ่งบอกเมื่อเช้านี้เองเหรอ
ก็ว่าจะรีบมาพอมาถึงแล้วก็เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยน
ตอนตอนจะมานี่กวีก็ว่าไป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 แม่จะไปแม่จะไป พอมาถึงตรงนี้งอแงเหมือนเด็ก
แล้ว แล้วเขามีเด็กก็เปล่าล่ะ
ๆมี
เขามีเด็กอ่ะ ใช่ไหม อ้าวก็จัดการให้เด็กเลยสิแล้วเมื่อก่อนเดินได้ดีเปล่า
ก็เดินขาแข็งๆอย่างนี้เลยค่ะ
เดินแบบนี้
ขาขาแข็งๆแต่มันก็เดินสะดวกหน่อยค่ะขามันยังไม่แข็งเยอะอย่างนี้
อยู่ๆขาไม่แข็งมานานยัง
นานแล้วมันเป็นเบาหวานด้วย
กี่ปีแล้วขาไม่แข็งเนี่ย
นานแล้ว นานแล้วล่ะ
ห้าปีสามปี
ค่ะประมาณสามปีแล้ว
อ่าได้ได้ได้อ่า
จะมาถือกรรมแล้วมาไม่ทันค่ะ
แล้ว แล้วนอนหลับหรือเปล่า
นอนไม่หลับเลยกลางคืนนอน
นอนไม่หลับเลยเหรอ
จ้ะ ต้องกินยานอนหลับ ถึงหลับบางทีก็ไม่หลับกินยานอนหลับ
ก็ไม่หลับอยู่ดี
ก็ไม่หลับกินยานอนหลับ
รู้สึกว่าตัวเองมีวิญญาณเข้าอยู่ในตัวเปล่า
ก็
สันนิษฐาน
รู้คนที่ฝันฝันเห็นของร้ายๆฝันเห็นคนดำๆใหญ่ๆมายืนอยู่หน้าเตียงอะไรอย่าง
เหรอ
ขนลุก
นี่อายุเท่าไหร่ละ
อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบสี่
แม่ใครแม่เธอ
เป็น
แม่เธอ
ค่ะมีศักดิ์เป็นน้าค่ะเป็น แม่ที่เลี้ยงหนูมาแหละค่ะมีศักดิ์เป็นน้าแต่ก็เลี้ยงหนูมา
เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก
เธอเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ละ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่
จ้ะ
อ่า
ตระกูลมีผีฟ้าด้วยค่ะ
เป็น ฮะ
มีผีฟ้าด้วย
มีผีฟ้าอยู่ในนี้ด้วย อาน้ำมนต์ให้ให้ ให้คุณยายกินนิดหน่อยสิ หนึ่งดิ้งซิ <laughs> จัดไป แล้วผีฟ้าเคยขึ้นลำมั้ยเปล่า
ค่ะขึ้นลำค่ะ
เคยลำมั้ยเปล่า ลำด้วยเลยเหรอ
ค่ะ
องค์มาลงเลยเหรอ
ค่ะ
น่า เป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ
จังหวัดปักธงชัยโคราชค่ะ
ทงโคราชนี่เองเหรออ่า
ค่ะ เขาเรียกผีฟ้อนนะคะ เพิ่งปีนี้ค่ะที่ไม่ได้รำ
ผีบรรพบุรุษ
ผีบรรพบุรุษครับ
ปกติลำทุกปี
ค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกเล่นกันแล้ว
ค่ะ
เลิกเล่นกันแล้วอ่า
โทรไปถามเขาเมื่อวานนี้เขาบอกเลิกลกล่มเลิกหมดแล้วไม่เล่นแล้วค่ะ
ไม่เอาแล้วผีโป้งผีฟ้า
ไม่เอาแล้วไม่เล่นกันแล้วว่า
แล้วผีเลยก็ไม่มีไม่มีงานแสดงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เลยไม่ได้กินเพราะผีฟ้าเขาจะมีเอาของให้กินกันใช่ไหม
ใช่เหล้า
เขาไปเส้นไปไหว้ไปอะไรกัน
เขาจะเตรียมอาหารใช่ไหม
ค่ะมีเหล้าไปเส้นหลานเส้นหอก
ให้แบบว่าชาวบ้านกันมาใช่ไหม แล้วก็ทำเป็นคอกใช่ไหม แล้วเขาก็รำในนั้นใช่ไหม
ลำเป่าแคนเป่าอะไร
เป่าแคนกันเหรออันนี้ก็เป็นนางรำไปเลย
จ้ะ
ขณะที่รำไม่รู้ตัวเลยรู้ตัวบ้างไหม
รู้มั่ง
รู้บ้างไม่รู้บ้างอ่า
ไม่ใช่อ่ะ
อ่า ดื่มน้ำมนต์เป็นเยอะๆครึ่งขวด เป็นเบาหวานด้วย
ค่ะตอนตอนนี้แม่เขาอาการแบบ ขาแข็ง
ขาแข็ง
ขาแข็งแข็งคือเคย
ขาแข็งแล้วโทษขาแล้วก็ขามันก็บวม
เวลาเวลาที่ติดขัดอะไรเนี่ยเขาก็จะไปผีฟ้อนแล้วก็จะหาย
ไปที่ไหนนะ
อ๋อ
ไป
ผีฟ้อน
ไปผีฟ้อน
ไปฟ้อน
ค่ะก็จะหาย
ไปรำแล้วจะหาย
ค่ะแล้วตอนนี้ช่วงนี้ไม่ได้รำใช่ไหมแม่ เพราะว่าสุข
เขาไม่เล่นกันแล้ว
ไม่เล่นแล้วตอนนี้ก็ รู้สึกว่าร่างกายก็ไม่ค่อยดีเลย
พอไม่รำปั๊บขาแข็งเลย
ก็เกือบใกล้ๆจะเดินไม่ได้แล้วค่ะหนูก็เลยบอกว่าแม่ไปหนูพาไปกราบพระ
เจ็บป่วย แล้วนี่ถ้าบอกว่าให้รำรำได้เลยป่ะ
<laughs> ได้
รำได้ป่ะ ถ้าบอกให้รำรำได้เลยป่ะ
ค่ะ
ได้เลยพร้อมรำ อ่างี้แล้วใครจะบวชให้เขาได้บ้างอ่ะ
หนูค่ะแต่หนูก็ยังติดของเก่าอยู่สามเดือน
พวก ของเธออีกกี่เดือน
สามเดือนหนูยังไม่ได้มาชำระค่ะแต่ว่าก็เป็นห่วงแม่ก็พาแม่มาก็เดี๋ยวหนูก็จะปฏิบัติให้
พอบวชให้ผีฟ้าไปทั้งหมดนั่นแหละ จะได้แยกแยกกันไปเกิด
ค่ะ
มันก็ ใครจะบวชให้เขาได้อ่ะ
บวชรวมๆกันไปเลยเนาะ
หนู หนูค่ะหนูเป็นคนปฏิบัติให้
อ่านั่นแหละเขาก็ชดใช้ให้พวกผีตระกูลไปทั้งหมดเลย
ทุกคนเลยป่ะคะผีตะกุ
นั่นแหละ
ก็หมดแหละผีตระกูลน่ะหมดตระกูลนั่นแหละ
อ่ะ ผีฟ้าเอ้ย แล้วอย่างนี้ แม่เขาจะกลับไปอยู่ที่ไหน
สมุทรปราการค่ะ
เอามาเลย
หนูกลัวเขาจะไม่มาหนูก็เลยพยายาม
เธอไปลากเขามาที่นี่
ตอนตอนมาน่ะเขาจะมาเองเขาตั้งใจเขาเต็มใจจะมาเขาอยากจะมาเขาพูดถึงเขาก็จะมา
อ่าอ่า เอาไปกินเยอะๆอยู่กันผีอีก
ครับ นี่เป็นน้ำมนต์ได้ไหมหลวงพ่อ
อันนี้ไม่ใช่นั่นของจี้กงจี้กง
แต่พอนั่งคุยไปคุยมาเห็นแล้วว่ากระเป๋าสตางค์
อ๋อเหรอกลัวเหรอหรือว่าไงพอใจอ๋อกลัวหลวงพ่อ
สงสัยเขาจะกลัว
หรือกลัวท่านเทวดา
ไม่รู้
อ่างี้
หนูว่ากลัวแม่จะไม่อยู่
อ๋อ
ต้องบวชให้ทั้งตระกูลจะได้ไปเกิดจะได้แยกย้ายกันไป
ของเก่าอยู่สามเดือนค่ะแล้วอันนี้ของบรรพบุรุษหนู
ด้วยอ่า
ชดใช้ให้ด้วย
นั่นแหละนั่นแหละ เอ้ย
ถูกไหม ที่ที่พ่อเดชเอาหนมให้หนูหน่อยพ่อเดช
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ อิมังสติจังนิธามิตวินังสมิตติมังนะบุญกุศลใดที่บำเพ็ญมนุษยชาติ ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่ในร่างนี้ ต้นตระกูลทั้งหลายทั้งปวงและวิญญาณเด็กในบุญกุศลแล้ว ให้หายออกจากร่างนี้ด้วยเถิดอิมังสตังอิติยังมันจะตัดวิญญาณนี้ หายหมดเลย เป็นกี่ขาเป็นเฉพาะขาใช่ไหม
ค่ะ เป็นเท้าค่ะ ขาตี
มือนี่ยังลำได้อยู่ใช่ไหม
รำได้อยู่
แล้ว มีแต่ขาเท่านั้นเองใช่ไหม
ค่ะ บวม
ฝ่าเท้าแข็งแล้วค่ะหลวงพ่อแข็งเหมือนกับเหมือนกับน้ำแข็งเนี่ย
หลวงพ่อ
ไม่ได้เป็นไตใช่ไหม
ไม่
ไม่ค่ะ
เป็นแค่ เบาหวาน
บอกว่าไตไม่เป็น
ค่ะ ไตไม่เป็นค่ะไตดีค่ะ
เป็นเบาหวานอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ หมอบอก
คุณตั้งสลายทั้งหมดสลายทั้งหมด
ก็ท้องก็ใหญ่มากเลยเป็นยังไงเนาะ
โอ้มันจะสายกันจะ อืม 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 อืม
ไม่แน่ใจต้องถามท่านเทวดา
อืม อืม อันนี้เขาก็มีเด็กด้วยใช่ไหมล่ะ
ค่ะมีค่ะ
อืม
มีเด็กแล้วก็มีลูกสาวของน้านี่เสียชีวิตไปตายโหง ก็
ลูกสาวก็ตายไปอย่างนั้นเหรอ
ว่า
อุบัติเหตุค่ะ
รถ
อายุเท่าไหร่
ไอ้เผือกอายุเท่าไหร่แม่
สี่สิบกว่าไม่รู้
สี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่า
สี่สิบกว่า
สี่
สี่สิบกว่า
ค่ะ แล้วก็มีมีเด็กก็คือมีลูกของแม่เอ้ยแม่แม่แท้ง
บวกเท่าไหร่เกิดปี พศสิบสองอ่ะ
ลูกตัวเองอ่ะอีกคนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะพศสิบสอง
ตอนสิบสองอ่ะ
แล้วก็ลูกที่เสียชีวิตก็คือสี่สิบกว่าชื่อรัชดาพรธงวิชัยอันนั้นอุบัติเหตุ
ที่ปกติเนี่ยเขาก็เดินได้ปกติป่ะ
ค่ะเดินได้
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแล้วก็บวชให้เขาไปทั้งสองคนนั่นแหละ บวชให้เด็กสองคนน่ะ เข้าใจป่ะลูกเราทั้งสองคนน่ะ ช่วยๆก็ไปเกิดตามนี้ เออไม่ได้ทำงานอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ทำ
ค่ะ
เออ
อยู่บ้านเฉย
ก็อยู่ไปพร้อมกับคนนี้แหละอันนี้สามเดือนใช่ไหม
หนูสามเดือนก็ทั้งหมดนี่ก็คือเมื่อกี้นี้หนูก็จะขอทำ
ให้ส่วนเขา
ชำระให้ ค่ะชำระให้แม่ให้บรรพบุรุษให้ทุกวิญญาณนะคะ
ด้วย
ค่ะก็เลยจะบอกเรียนหลวงพ่อว่าชำระให้ทุกวิญญาณ
ๆกินยาประจำฉีดยาประจำ
ไม่ต้องกินเดี๋ยวกินยาหอมมันก็ไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้องกินนี่กินยาแค่เบาหวานอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะฉีดยา
เออ
ก็ใช้ฉีดยาอยู่ค่ะ
ความดันด้วย
ไม่ต้องกินเดี๋ยวได้กินยาหอมก็หายผู้ตังหายนี่ อ่ะมันเป็นยังไงตอนเนี้ย
เบาค่ะ
ฮะ
เบา
เบายัง
เบาแล้ว
บอกเลยไหมแม่
อืม
อ่ะมันเกาะขานี่แหละ
ตอนนั้นมันหนักตอนนั้นมันหนัก
เบายัง
เบาแล้วก็
ยืดไปเลย อ่า อ่า
เบา
เบาป่ะ ผีมันเกาะขา มันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้เซิงใช่ไหมวะ <laughs> มันมันลำใช่ไหม
ค่ะเป็นผีฟ้อน
อ่า
ปีก็ไปรำทุกปี
เดี๋ยว เอาไม่เป็นไรหรอกบอกเขาเดี๋ยวเอาบุญให้ไม่ต้องไปลำไปเกิดดีกว่า
ไม่ไม่ไม่รำแล้วเดี๋ยวนี้โทรไปเมื่อวานนี้
ไม่แต่เขาก็ยังต้องทวงไงเพราะว่าเขาไม่มีอะไรกิน เขาเป็นเขาเป็นงานประจำปีของเขาไง
ใช่เขา
แล้วเราไม่ทำให้เขาเนี่ยแล้วแล้วก็ไม่มีทำบุญอะไรให้เขาด้วยใช่ไหมเงียบก็เงียบก็หายไปเลยใช่ไหม
เงียบไปเลยเลิกไปเลย
ไม่ไม่ได้ถ้าเงียบไปเลยเนี่ย
ถามเขาเมื่อวานเนี่ยเขาบอกเลิกมันก็เลิกเล่นไปเลย
เลิกก็ไม่ทำบุญอะไรให้อีกด้วย
อืม
ค่ะเขาเขาแจ้งเลิกกันไปเลยอย่างนั้น
อ่าไม่เป็นไรทำให้เขาไปตามเนี้ยได้บุญเยอะ
แล้วตอนนี้เวลาหนูมาทำชดเชยให้กับทางวันที่บรรพบุรุษหนูก็ทำเหมือนที่หนูเคยทำ ของหนูเหมือนกันให้เหมือนกันแบบนั้นใช่ไหมคะ
เขาได้เธอก็สองคนเนี่ยก็ร่วมกันไปตามนี้
กี่วันดีคะของบรรพบุรุษรวมทั้งวิญญาณลูกของแม่กับลูกสาวแม่สองคนนะคะ ลูกแม่สองคน
เดี๋ยวเขาเขาก็ทำได้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะแม่
ไม่ทำเลยเหรอ
แม่ทำไม่ได้ว่าแม่ต้องฉีดยาทุกวัน
เช้าเย็น
ฮะ
แม่ต้องฉีดยา
แม่ก็ทำได้ป่ะล่ะ
ก็ทำได้อยู่
ไม่ได้เลย ช่วยตัวเองตัวไม่ได้เลย
ค่ะยังอยู่อยู่ที่บ้านเนี่ยต้องมี
อ่าช่วยตัวเอง ก็เดินก็
สามีช่วยช่วยพยุง
ช่วย
เพราะว่าขามันจะแข็ง
จับโต๊ะจับอะไรเดิน
ไหนไหนไหน ไหนลองเดินดูดิไอ้ประคองดิ
เมื่อกี้บอกคองยายที่บอก
มันเพิ่งจะเดินได้ไม่เดินไม่ได้ไม่กี่วันเองไม่ใช่เหรอ
เดินไม่ได้นานแล้วค่ะ
ลองเดินดูดิ
หลายปีแล้ว
เขาต้อง ได้อย่างเงี้ยค่ะมันแข็งแข็งอาการแข็งแข็ง
โยกโยกเยกเยกไม่มีแรง
อย่างเงี้ยค่ะเดินได้แบบเนี้ยค่ะ
มันขามัน เพ่งไปหมดเลยอ่ะ
แล้วตอนนี้
นี่ถือว่าดีแล้วนะที่ที่
ดีขึ้นแล้วค่ะตอนนี้
เนี่ยค่ะหลังจากที่
อืมดีขึ้น
ที่
หลวงปู่ทำให้เนี่ยเนี่ยขา
เชิงเบา
หรือบวชให้มันมันก็ไปแล้วแล้วก็ดีก็ไปปกติแล้วไม่มีอะไรเนี่ย ผีมันก็เกาะขาอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
เมื่อคืนนี้นอนก็ปวดนอนไม่ได้
เมื่อคืนนี้เหรอ
จ้ะ
เขาก็ต้องมาทวงเดี๋ยวเพราะว่า สาเหตุที่มาทวงว่าเอ้ยอย่าเบี้ยวนะเว้ยรีบมา มาเอาบุญให้เขา เข้าใจป่ะเดี๋ยวนอนสบายก็ไม่มาอีก ไม่ปวดแล้วก็ดีแล้วไงเดี๋ยวกินยาหอมเอายาหอมไปกิน แล้วเดี๋ยวตกลงกันใหม่ตามนี้อ้าว มีอะไรอีก
กี่กี่วันคะที่หนูทำแทนบรรพบุรุษอะค่ะ
เธองี้นะเขาเขาจะต้องกลับไปหรือเขาจะอยู่แถวนี้อีก
แม่ต้องกลับบ้านค่ะ
แล้วให้เขามาสื่อก็ได้วันไหนอ่ะใครพามา
วันหลังแม่มาอีกนะมาอีกไหม
เอาเขามาสื่อก็ได้แล้ววันไหนก็ได้ให้เทวดาบอกเลยว่าเขาจะทำอะไร
ฮะ
ให้แต่
เอาไปกิน
จ้ะจ้ะแม่รับ
ไปชงกินกินแล้วนะ
แม่รับเองให้
กินแล้ว กินแล้วไปวัดค่าน้ำตาลดูนะมันจะลดเลยไม่ต้องไปกินในยาไอ้เบาหวานหรอกแล้วดีแล้วเขามาเอาต่อไปตามนี้
จ้ะ
อ่าใครมีอะไรอีกมาเธอ เป็นไง
หนูไม่มีเสียงคุย
อันนี้